สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาปลูก ผลไม้ชนิดหนึ่งเนาะครับบ่รู้ว่าเขาเอิ้นผลไม้หรือบ่นะครับ นี่ครับพี่น้อง บ่รู้ว่าพี่น้องเคยปลูกบ่ครับนี่บ่รู้ว่าเอิ้นว่าหยังเนาะครับ แต่ผมลอง search เบิ่งในเน็ตเนาะครับเห็นเพิ่นว่าเป็นผลไม้โสมเนี่ยครับจักแม่นบ่แม่นครับผมก็บ่แน่ใจ บ้านเฮา บ่รู้ปลูกได้บ่ได้นะครับแต่ว่าผมเห็นแล้วผมก็อยากปลูกครับผมก็เลย สั่งมานะครับสั่งมากับมาลองปลูกเบิ่งได้ผลบ่ได้ผลบ่รู้ครับแต่ว่า <laughs> อยากปลูกครับเนี่ยบ่รู้ว่าพี่น้องคนไหนเคยปลูกบ่บ้านเฮานะครับ ผมลอง search ในเน็ตเห็นแต่ว่าใกล้เคียงรูปใกล้เคียงกับเขาเอิ้นผลไม้โสมนะครับ ก็สั่งมาครับเดี๋ยวผมก็จะลองทดสอบปลูกนะครับเดี๋ยวพี่น้องก็มาเบิ่งมาปลูกนำกันเนาะครับเนี่ย บ่รู้ว่าเอิ้นหยังแต่ว่าใกล้เคียงก็คือผลไม้โสมนะครับเนี่ย จะลองปลูกเบิ่งครับอันไหนที่บ่เคยปลูกผมอยากปลูกครับจะลองเบิ่งได้ผลบ่ได้ผลบ่ซีเรียสครับแค่ว่าได้ปลูกแค่นั้นล่ะเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องปลูกนะครับ มาทดลองปลูกนำกันพี่น้องนี่เม็ดมันนะบ่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นบ่ครับนี่ เม็ดมันนะ อยู่ลักษณะนี้ผมก็จะใส่หลุมหนึ่งจักประมาณจักสองเม็ดนะครับก็ลองปลูกเบิ่งนะครับเห็นบ่พี่น้องนี่ ลองปลูกเบิ่งได้ผลบ่ได้ผลกับบ่รู้แล้วครับปลูกไปเรื่อยๆนะครับลองเบิ่ง เดี๋ยวผมจะหา ไม้เคียอันนี้ก่อนครับ ก็จะใส่ไม้ไผ่นี่แหละครับหลุมกับบ่ได้ซีเรียสนะครับก้นๆไว้นะครับผมก็ได้หญ้าอยู่แถวนี้แล้วไว้ครับ ก้นพ่อให้ดินมันซุยนะครับเห็นปะ ดินมันซุยแล้วก็ ใส่เม็ดลงไปเลยครับ เกิดบ่เกิดก็จังค่อยมาว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะครับ ก็เดินเนี่ยกับปลูกไว้เลยครับ ที่ละ ใส่อันละสองเม็ดกับพ่อ กับว่าได้ซีเรียสนะครับพี่น้อง เกิดแล้วบ่เกิดถ้าจังค่อยมาว่ากันอีกเทื่อนึง ตรงนี้ใส่สามไปเลยครับ เกิดบ่เกิดกับบ่รู้แหละ ใส่อีกเทื่อนึง เมื่อนี้มาปลูกกะ กับฝนตกลิ้นนี่นะครับ ไอ คลิปนี้กะบ่รู้ว่าผมจะมีเวลาลงตอนไหนนะครับแต่ว่าผมกะมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะครับ ช่วงที่ผมปลูกนี่กะฝนตกลิ้นอยู่ครับ อาจจะลงเร็วหรืออาจจะลงช้านะครับพอดีจังหวะที่มาปลูกพอดีครับผมก็เลยถ่ายไว้ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับมื้อนี้ฝนตกลิ้นครับพี่น้อง ฝนตกลิ้นมันกะ มันก็จะเข้าหนาวเข้าหนาวแล้วครับมันก็เริ่มมีฝนนะครับ ปลายฝนต้นหนาวครับ ผลไม้นี่ตามที่ผมคิดไว้นะครับมันอาจจะเป็นช่วงฤดูหนาวครับมันจะได้ผลนะครับเขาก็เลยต้องปลูกช่วงมันจะเข้าหนาวครับ ตอนนี้ก็ ก็เข้าเดือนพฤศจิกานะครับที่เข้าเดือนพฤศจิกา ก็ลองปลูกเบิ้งครับ แต่ว่าผมลงคลิปนี้กับบ่รู้นะครับผมผมมาถ่ายไว้ก่อนตอนที่ผมว่างปลูกนะครับ เมื่อนี้เออเอาให้ชัดเลยเมื่อนี้วันที่ยี่สิบเก้าตุลาครับ กะพี่น้องก็ตามเบิ่งนะครับว่าหลังจากผมปลูกเมื่อนี้แล้วมันสิเป็นจังไดนะครับ ทีแรกว่าใส่สองตอนนี้ใส่สามเลยครับพี่น้อง ใส่สามเม็ดไปเลย สวนผมปลูกนี่ก็จะมีหลายสวนนะครับบางสวนผมก็ถ่ายอีกทีนึงนะครับบางสวนก็ถ่ายอีกทีนึง ก็จะมีหลายวางนะครับแต่ว่าก็ปลูกให้พี่น้องเบิ้งทั่วนี่แหละครับ ฝนเริ่มแห้งแล้วครับพี่น้อง <laughs> ฝนเริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวเช็ดมืออันนี้ก่อน ฝนเริ่มแห้งแล้ว จังซี่แล้วครับลูกสาวสวนครับ ฝนเขากับว่าย่านแล้วครับเนี่ย แต่ว่าเริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวปลูกสองหลุมเดี๋ยวก่อนครับ ปลูกไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาค่อยมาติดตามผลงานเนาะครับ โอ้ยฝนก็เริ่มแห้งแล้วเด้พี่น้อง ฝนเริ่มแห้งแล้ว แต่ว่าก็ จะปลูกให้มันเร็วแล้วครับ ฝนเริ่มแห้งแล้ว จังสี่แหละครับ การเกษตรนะครับบ่มีอีหยังที่มาง่ายนะครับ ขันใจบ่ฮักบ่อีหยังอีหลีนะบอกเลยนะครับ ว่าเฮ็ดบ่ได้เด้ครับ แดดก็ต้องเฮ็ด ฝนก็ต้องเฮ็ดนะครับ การที่เฮาเตรียมการอีหยังไว้แล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดนะครับ บางอย่างมันก็รอบ่ได้ครับ อันนี้เม็ดเฮาก็แช่ไว้แล้วครับคันเฮาบ่ปลูกตอนนี้เดี๋ยวเม็ดมันก็เสียนะครับ ก็เลยฝนก็ก็ต้องคุมปลูกไว้แล้วครับ พี่น้อง ฝนว่าฝนก็ต้องปลูก เตรียมการไว้แล้วก็ต้องปลูก ก็อาจจะบ่สะดวกเท่าไหร่เด้อพี่น้องแต่ว่าก็ <laughs> นี่นะ อย่าเครียดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะว่าการเกษตรเนี่ยมันก็จังซี่ล่ะ อันใดที่บ่เคยเฮ็ดก็อย่าเฮ็ดนะครับหมายถึงว่าปลูกไอ้ นี่แหละสิ่งที่เฮาบ่เคยปลูกเนี่ยเฮาก็อยากปลูกเบิ่งนะครับ เวลาฝนตกอย่างที่ไหนเห็นบ่สิ่งที่ตามมาอย่างหนึ่งพี่น้องมันก็จะมีอัน ยุ่งน้ำเนาะครับ ยุ่งก็จะมีครับ ปกติมันก็บ่ค่อยมีแหละครับแต่ว่าอันนี้มันมันมีฝนนะครับ ฝนกับยุ่งมันก็มาน้ำกันนะครับพี่น้อง ก็ยังที่แหละ โอ้แห้งขึ้นแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะกลับกล้องมาตรงนี้ก่อนครับอันนี้ผมก็ใช้กันห่มบังกล้องไว้ครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมปลูกตรงนี้ให้แล้วก่อน โอ้ยแล้วล่ะครับพี่น้องฝนตกแห้งครับตอนเนี้ย การปลูกแล้วเรียบร้อยหมดแล้วล่ะครับ เมื่อนี้ผมจำมือผิดครับผมเบิ่งแล้วเมื่อนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับ เมื่อนี้ วันที่ยี่สิบแปดตุลาเนาะครับ เดี๋ยวเขาก็มาตามเบิ่งกันนะว่าผ่านไปจากมือนะครับมันจะงอกและไอ้มันจะได้ผลยังไงเนาะครับสำหรับอันนี้ครับผมก็บ่เออบ่ฮู้ว่าจะเอื้นซื้ออย่างเนาะครับเนี่ยเห็นบ่ครับเนี่ย ผลไม้โสมหรืออหยังกับบ่รู้ไผเคยปลูกเคยหยังแล้วก็ฮู้จักก็บอกได้เด้อครับเนี่ย อันนี้ก็มาปลูกท่ามกลางสายฝนนะครับที่แรกฝนก็บ่ลงแห้งดอกแต่ว่าตอนนี้แห้งนะครับ สวนนี้ผมก็เป็นอีกสวนหนึ่งครับ ผมก็ปลูกหลายๆอย่างร่วมๆกันนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวยังพ้อกันคลิปต่อไปนะครับมันก็ ฝนตกครับ <laughs> แต่ว่าก็อยากเฮ็ดให้พี่ให้น้องมาเบิ่งนะครับครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง